สุจิปุริวินิมุตโตกะถังโสบันทิโตภะเว บุคคลผู้ปราศจากสุจิปุริ จะเป็นบัณฑิตได้อย่างไร สุจิปุริ คือหัวใจของนักปราชญ์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้สักการะ พระปรางวัดอรุณ เดิมทีพระปรางมีความสูง แปด วา รัชกาลที่สองโปรดให้ปฏิสังขรณ์วัดอรุณ ปัจจุบัน พระปรางมีความสูง แปดสิบเอ็ด เมตร แปดสิบห้า เซน เป็นพระปรางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย วัดอรุณตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ถนนวังเดิม แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร เดิมชื่อวัดมะกอกนอก สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร เป็นวัดมหานิกาย ปัจจุบันวัดอรุณ มีพระพรหมวัชระเมธี สมเกียรติโกวิโท ปริยัติธรรมเก้าประโยค เป็นเจ้าอาวาส วัดอรุณเป็น วัดประจำรัชกาลที่สอง บรรยากาศ ภายในวัด ดีมากนะครับวันนี้ พระพรหม วัชระเมธีท่านเกิดเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดอรุณ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะภาคเก้าฝ่ายมหานิกาย และ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับสถาปนาเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง คือรองสมเด็จ ที่พระพรหมวัชระเมธี ในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี พระแก้วมรกตเคยประดิษฐานอยู่ที่โบสถ์น้อยวัดอรุณก่อนที่จะอัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะโบสถ์น้อยด้านนี้จะเป็นด้านหน้าพระอุโบสถ มียักษ์อยู่สองตน นี่แหละที่เขาเรียกยักษ์วัดแจ้ง เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปไหว้พระประธานภายในพระอุโบสถวัดอรุณ ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธธรรมมิสราชโลกธาตุดิลกเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีขนาดหน้าตักกว้าง หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี ใต้ฐานพุทธอาสน์เป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิในหลวงรัชกาลที่สองนะครับที่เห็นเป็นเสมาใบละกา ล้อมพระอุโบสถอยู่ เป็นเขตที่พระสงฆ์ทำสังฆกรรมตุ๊กตาหินเยอะมากนะครับที่วัดนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้พระประธานภายในพระอุโบสถนี่นะฮะพระประธานภายในพระอุโบสถ คือพระพุทธธรรมิสราชโลกธาตุดิลก เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีขนาดหน้าตักกว้างหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ ด้านนี้จะเป็นแท่น บรรทมของในหลวง รัชกาลที่สองนะครับ อยู่ใน โบสถ์น้อย ส่วนด้านนี้จะเป็นรูปหล่อ พระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับนี่นะฮะ ส่วนด้านนี้จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ